สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTAV เหมือนเดิมนะครับอ่า โยโย่ what's up yeah อืม ไม่รู้พูดทำไมเหมือนกัน <laughs> โอเคมาเล่นกันต่อเลย อ่าก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดแผนที่กันก่อนนะครับอืมเราต้องไปทำเตียอะไรครับวันนี้ อี พี ที่แล้วไปปล้นใช่ป่ะ อี พี นี้ไปทำเตียอะไรวะ ว่าต้องไปเล่นของตัวอื่นเนาะ อ๋อต้องเข้าไปในเมืองไงเป็นสีเขียวสีเขียวนี่ของใครวะ อ๋อสีเขียวของอ๋อแฟรงกิน เก่งงั้นวะไปหาแฟรงกินก่อนดีกว่า พี่แกไปอยู่ที่ไหนแล้วปะเนี่ย อ๋อขี่มันนี่โอ้โหไกลป่ะวันเนี้ย ไกลหรือเปล่าอ๋อโห งั้นเราไปทำวันนี้เลยแล้วกัน ไหนก็จะตรงไปนี่ละ วู้ ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ thank you ตอนนี้ก็ใกล้ไปถึง สี่ร้อย subscriber แล้ว อีกไม่ไกลไม่ไกล โอเคมาเล่นกันต่อเลยแล้วกันโอ้โห มันเล่นถึงไหนแล้ววะเนี่ยผมผมยังไม่รู้เลยว่าเล่นถึงไหนแล้วแต่ที่เห็นเมื่อวานที่ไปดูคลิปย้อนไปดูคลิปเมื่อวานมัน สี่สิบเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วว่าของเนื้อเรื่องอ่ะเออ ไปขี่รถกันไปเลยรถคันนี้แหละไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก นี่เป็นไงล่ะไม่มีชนไม่มีอะไรหรอกวันนี้นอนเต็มอิ่มเนี่ยกินข้าวมึงเสร็จแล้วก็มาอัดเลยนะ รีบเล่นจะไม่ได้จะได้แบบเล่นจบๆไป นี่เดือนหน้าผมว่าผมคิดว่าจะซื้อไมค์ใหม่ไมโครโฟนมาใหม่ด้วยนะครับเนี่ยอยากซื้อไมค์มา ว่าไมค์ตัวนี้ก็ ไม่ในหูฟังมันมันดีไหมว่าผมผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันดีไหม ก็ถ้าใครว่ามันดีก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับแต่ผมว่าอยากอยากลองอัปเกรดยังไงแบบใช้ไมค์แบบ เป็นตั้งโต๊ะอะไรพวกนี้ลองดูด้วยครับอยากให้เสียงมันแบบดีขึ้นไงเออทำไปเยอะมันก็ต้องดีขึ้นบ้างละ อ่าเราถึงไหนแล้วเอ้ยรถอะไรวะล่ะโอ้โหล่ะโอ้มาแล้วว่ะ ได้เวลารับทรัพย์ครับจังหวะนี้ไปเลยก็เอ๊จอดขวางอือจอดกันครับ ผมคือเป็นช่างซ่อมรถนะคุณถูก ตรวจสอบรถนะรถคุณเนี่ยผิดกฎหมายผมดูจากสภาพแล้ว เดี๋ยวผมขอแปะเทปไว้ก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัย ปูตามาเลซาเลโกบาเตซีกาตูตาตูตาแตกเรียบร้อยตายหมดหรือเปล่า โอ้ยชนชนเอาเฮ้ยมันยังไม่ เอาเฮ้ยมันยังไม่ โอ้โหชิบหายชิบหายโอ้โหทันไหมวะเนี่ยกู นึกว่ามันระเบิดแล้วไม่ทันแล้วมั้งน่ะเฮ้ยรถข้างหน้า รถข้างหน้าแล้วโห ไม่ทันว่ะ คันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้โอ้ไม่ทันจริงว่ะ ไม่ได้เตียอะไรอีกแล้ววันนี้โอ้โห จะโดนตำรวจจับดิกู อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหืม มันไปไหนแล้ววะเฮ้ยรถจะไอ้รถขนเงินอะล้อกันเลย โอ้โห เงินมันยังไม่กระเด็นออกมาหรอวะ เงินไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้เราจะหามันเจอไหมเนี่ย สาสปอนมาแล้วหาลองขี่ไปสักพักดูก่อนแล้วกัน ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ โอ้ งานงอก หายไปเลยทีนี้อ่ะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย หายไปเลยแมปเลย เอาเงินมันยังไม่กระเด็นออกมาเหรอซาแบบ ระเบิดแล้วนะเมื่อกี้ เต็มข้อไปเลยอ๋อตำรวจไล่ชิบหายแล้วหนีตำรวจกันแล้วกันโอ้โหโอ้ใจเย็นลุย โอ้พอแล้วโอ้โห รถก็ใกล้จะพังแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เปิดเกมมาผมจะไม่ตายผมจะไม่ตาย พอพอแล้วต้องจริงจังกับชีวิตแล้วนะ ตายบ่อยแล้วนะตายบ่อยแล้วมุกเดิมๆเนี่ยมันไม่ขำแล้วไงโธ่ ใครจะมาเล่นมุกซ้ำล่ะโหเปิดเกมมาปุ๊บอะแตกพอเป็นพิธีแล้วก็เริ่มภารกิจได้ไม่เอาแล้วโห เราต้องแบบฉีกไงเราต้องฉีกไปลีกลีกเออลีกหน่อยลีกหน่อย เออโทษทีไว้ที่ชนเว้ย โอ้โหไม่ได้เตี่ยอะไรเลยโอ้โหเงินลอยมาเงินอยู่ตรงหน้าแท้ๆเราหลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่เจอแล้วหรอก หลบนี้แหละหลบนี้แหละ อ่าโอเคมันไม่เจอหรอกหลบตรงนี้แหละโอ้โหรถไฟยังเพิ่งมาล่ะ มันคงไม่มาหรอกรถไฟโอ้เสียดายว่ะเมื่อกี้แทนที่จะได้เงินมาใช้ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ละ หกแสนไม่พอไปสาวผมบอกเลย อ่าโอเคเฮ้ย มุ่งหน้าไปยังภารกิจได้ โอเคไปกลับไปยังภารกิจของเราดีกว่า ผมไม่แวะแล้วโอ้โหแม่แต่เมื่อกี้โคตรเสียดายเลยเงินอุตส่าห์ลอยมาแล้วแท้ๆกันไม่ได้อะไรเลยติดไม้ติดมืออะไรก็ไม่ได้ ตอนแรกผมมาคิดว่าแบบจะเอา sticky bomb แล้วว่าระเบิดตู้มไงลุงนี้แบบผมจอดขวางไว้แล้วก็ยิงคนขับซ้ายก็แล้วนะ ไม่ต้องแบบเล่นท่ายากสโลโกเก๊กสเลกเกกุ๊กอยู่ เสียเวลา แต่ไปเดินนำหน้าดำเนินโอ้ตุ้ยดำเนินไปยังภารกิจดีกว่าเออพูดอะไร พูดอะไรวะเนี่ย อ่าถึงแล้วถึงแล้วเออ เออไม่ทะเลทลายแล้ว โอเคเราต้องมาฆ่าใครแล้วนะ รับจ้างฆ่า Hello what's up yeah ว่าไงล่ะ เอนโซบดาเลย พวกมาเฟีย นายไปจัดการมันนะอยู่ที่ตึกในลอสซานโตส ข่มขู่ฆาตกรรมแล้วก็ยักยอกทรัพย์ข้อมูล อ่านั่นแหละมันเป็นคนงานอยู่ในเมืองแล้วก็ได้รับรายได้เป็นค่าจ้างนะ อ๋อขอเดานะ มึงนี่แบบมีเรื่องแบบส่วนตัวมันใช่ปะ เออแล้วใครคิดว่า เป็นศัตรูกับกูมันจะต้องตายไงล่ะโอเคทำให้มันจบซะ ปัญหาเล็กน้อยรีบไปจัดการ ระวังตัวด้วยล่ะ เออเอาอาวุธไปด้วย อ่าแล้วก็ออกมาซะ โอเคไปที่ไซต์งานก่อสร้างอะ site construction อ่าเป็นเตี่ยอะไรครับเป็นเตี่ยอะไรแบบบีบแต่อะไรไม่บีบบีบบีบผมก็บีบได้เหมือนกันอ่ะบีบแต่บีบแต่เถอะ บีบแต่มาดิเถอะจะมาบีบมาช่วยอะไรนะอ๋อ ผมก็จอดอยู่ในขอบฟุตบาทคุณไม่ไปไง นี่หัวร้อนเลยนะหัวร้อนน่ะผมจะไปฆ่าคนอย่างนั้นน่ะต่อไปก็คุณน่ะเพราะว่าผมคือฆาตกรคุณรู้จักผมหรือเปล่าฮะ ปวดอะไรไม่ได้มันไปนู่นละโอ้แบบแบบแบบโอ้ชนชนชนรถตำรวจหรือเปล่าโอ้เกือบชนรถตำรวจ ดีนะไม่ชนนะครับเฮ้ยรถตำรวจอีกแล้วอืมตั้งด่านอะไรเยอะแยะนะจานเนี่ยอู้แบบโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไหนว่าไซต์งานก่อสร้างอันนี้เหรอ คันไหนอะคันนี้เหรอ ไม่ไม่ใช่ว่ะอ๋อแล้วต้องจอดรถตรงนี้ก่อนนะว่าดีนะไม่ยิงรถ สีแดง ใจเย็นก่อน เฮ้ย อย่ามาบอกว่าคือกูใจเย็นนะ กูนี่แหละคนที่ต้องได้ชอปเปอร์มึงทำงานของมึงไปซะ อ๋อนี่เหรอแล้วต้องมาจัดการใครวะ ขึ้นไปบนดาดฟ้านะ แล้วก็ไปแตะเส้นขอบฟ้าซะเอามันเพลงวะ เนี่ยดาดฟ้าเนี่ย เดี๋ยวก็ทำตัวชิวๆไปแล้วกันมันไม่รู้หรอกว่าเรา มันปิดแล้วเว้ยใส่หัวไปใส่เวนอ้าวแล้วกูไม่ใส่หัวไปมึงจะทำอะไรกูฮะ เฮ้ยถอยถอยถอยทำไมล่ะถอยทำไมล่ะฮะไม่ใช่รถจะถอยทำไมล่ะถอยเหรอ ข้างหน้ามีหรือเปล่า มึงไม่ควรจะมาที่นี่อ่ะชิบหายแล้วมันรู้แล้วเปิดเปิดเปิดอ่ะชิบหายแล้วกูแตกปั๊บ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 แตก หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหเยอะยังวะ ขึ้นไปบนดาดฟ้าเลย ระเบิดระเบิดระเบิดเออระเบิดลูกเกี้ยง ไป ยิงไปโอเคไป วางระเบิดไปปั๊บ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 โอ้โอเคสวย ออกมาโอเคเฮ้ยทางนี้ reload เตียเลยครับ reload เตียอะไร อ๋อมันอยู่ไหนวะได้ยินแต่เสียง หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวแตก อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอเคมันยิงจากฝั่งนู้น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วปั๊บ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 แตกโดนหรือเปล่าไม่โดนว่ะ เนี่ยเฮ้ย ไม่หลบละจ้าหนูน้อย อีหลบก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน อยู่ตรงไหนวะเนี่ยข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า อ้อมไปดีกว่า เราไม่มีพลังสโลว์ไง อย่าซ่าอย่าซ่า นี่แหละที่มึงจะจุดจบชีวิตของมึงอื้อหือของใครอ่ะฝังมึงมากกว่าหรือมั้ง เดี๋ยวกูขุดหลุมฝังเองฝังตัวเองเองเพื่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวอ้อมมาตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยยังไงมันวิ่งอยู่ เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงเออได้เลย กูต้อง reload กระสุนกูก่อนมึงบอกกูทำไมวะเนี่ย หนีไปซะ มาดิมาดิมาดิ เก่งนักเหรอ โอ้ยตายยังวะตายยังอืมแตกหรือยัง ว่าจะเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปโดนลงไปเลยจุกรู เดี๋ยวเดี๋ยว หมดยังวะเนี่ยหมดยังน่าจะหมดแล้วมั้ง แต่เราก็ประมาทไม่ได้ อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้อ๋อยังไม่หมดนี่หว่า มึงมาแล้วอย่างนั้นเหรอ อ๋อได้ยินแต่เสียงปืนผมแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยอืออือโอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเต็มเลยเต็มเลย กูจะแตกด้วยนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนวะเดี๋ยวผมหลบก่อนแล้วกัน โอ้ยระเบิดลูกเกี้ยงไป ระเบิดปุ้ม เป็นไงโดนหรือเปล่า รอดูผลงานอ่าเสียงเงียบไปแล้ว อ๋อมันยังไม่เงียบยังไม่เงียบ เดี๋ยวค่อยๆเดินไปแล้วกันหลบอยู่ตรงนี้ หมดยังหมดยังหมดแล้วหมดแล้วทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงวะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนดาดฟ้ากันแล้ว มึงผิดพลาดแล้วที่มาบริเวณแห่งนี้นะเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยอือหืออือหือกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> จะตายจะตาย โอ้โหแม่งอยู่ข้างบนว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เปลี่ยนปืนแล้วกัน เรามีเลือดครึ่งหลอดเองว่ะ ค่อยๆไปแล้วกันเว้ย กล้ากลัว หมดยังหมดยังโอเคตรงนี้หมดแล้วเราต้องขึ้นลิฟต์เหรอ ใช่เปล่า ลองดู โอเคขึ้นลิฟต์ ไปขึ้นไปอ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อตกใจเหมือนว่าใช้ระบบแบบเสียง สั่งการที่ไหนนะกดปุ่มไหม <laughs> แล้วจะผิวปากทำเตี่ยแล้ววะ กำลังจะบอกว่าโอ้โหมันไฮเทคจังวะ มึงจะมาเล่นกับกูนะเว้ยมึงรู้หรือเปล่ากูเป็นใครกูยังไม่รู้จักมึงเลยมึงก็ยังไม่รู้จักกูเลย นายสั่งมารู้จักเปล่าเออแตก ตัวนี้ไง มายังมายังอ่าตรงนี้ทางตันวะ ให้มันอยู่ข้างบนเหรอหรือว่าอยู่ข้างล่างวะอยู่ฝั่งนึงอะ ฝั่งยิงก่อน หมดยังซ้าย ซ้ายเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้กูจะตายอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว จะแตกผมไม่กล้าเข้าสุดว่ะเฮ้ย มันอยู่ไหนวะเออยิงก่อนยิงก่อนยิงลองดูกัน ให้รู้ว่ากลัวจริงอ่ะ ระเบิดไป สามหนึ่ง วางไปก่อน ไม่รู้มันอยู่ไหน แล้วก็ เฮ้ย ใจมันผ่านไม่ได้ โอเคกูหลบก่อนกูหลบก่อนเฮ้ยนี่มันยังไม่ตายอ่าแล้วยังไงตายดิเออ อ่าหลบก่อนหลบก่อนเว้ย ยิงไป ไปออกมาออกมา ออกมาดิเออเรียบร้อยสวยงามเออ เออโอ้โหโอ้ โหโอ้โห ไม่รู้โดนหรือเปล่าอ่ามันไปนู่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบมุมก่อน โอเค อ้อมได้บอกว่า กูจะเอาเอ่อกระสุนเนี่ยเข้าสมองมึงนะ เอออยากวนอะไรก็วนไปเถอะ เราต้องเปิดมาก่อนอยู่แล้วเออสวยอืมตายซะ ใครว่าที่มันกำลังตามล่ากูอยู่ อ๋ออย่ารู้ชื่อกูเลย เอ้ยมันหมดยังเนี่ยเฮ้ยอ้าโดนมาจากไหนล่ะจ้าหนูน้อยอู้หูแม่งมาเต็มเลยอือหืออือหืออือ เดี๋ยว ยังไม่หมดยังไม่หมดอ่านอนดินอนเนี่ยโห เนี่ยจะมาลุกอะไรล่ะอายนี่ยังไม่ตายโอ้ทรมานว่ะเดี๋ยวพี่ช่วยเองแล้วกัน ไปไปไปต่อไปต่อขึ้นลิฟต์อีกไป โอ้โห เยอะจังวะ พวกพวกที่แบบมาก่อสร้างมันอยู่ไหนวะเนี่ย พวกไซต์ก่อสร้างอยู่ไหนวะทำไมเห็นแต่แบบพวกแบบมือปืนอะไรพวกเนี้ยพวกนักฆ่าอะไรใส่ชุดสูท โอ้มันมากันแล้วมันมากันแล้วทุกคนมันมากันแล้วใช่แล้วครับโอ้โหใช่แล้ว เฮ้ยใครก็ได้ฆ่ามันหน่อย ฆ่าแม่งหน่อยชิบหาย สังหารเป้าหมายเป้าหมายอยู่ไหนวะ โอ้โหเป้าหมาย โอ้ โห อาร์ พี จี ช่วยกูด้วยกูจะแตกนะกูจะแตกนะโอ้เวตาไลแล้วครับโอ้โหแม่งเยอะจังวะ โอ้โห เยอะโคตรๆเลย เอาใหม่แล้วกัน อ๋อเริ่มเริ่มใหม่เลย เฮ้ย มันมาแล้ว เข้าเลยโอเคสวยงาม ไปตายซะ มันอยู่ไหนนะ โอ้ยกูยิงก่อนอือหืออือหืออือหืออือโอ้โหล้มดิโอ้ระเบิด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  ระเบิดไปคว้างไปเออไป ออกมาเปล่า โดนหรือเปล่าอ่ามันหลบมันหลบโอเค ตายเปล่าโดนโดนอยู่โดนอยู่โอเคแตกแตกโอเคแล้วเราหลบมุมตรงนี้ต่อ มันอยู่ไหนวะโอ้ยิงมาจากนู่นเลยอ่ากูยิงนี่กูยิงลอดช่องอะมาเดี๋ยวฮะลอดช่องฝรั่งเศสแล้วเรียกว่า ไปไปยังยังไงต่อเนี่ยเสร็จแล้วใช่ปะแค่นี้อ่ะ โอ้โหอะไรวะ จะเท่แล้วเชียวเมื่อกี้นี้ อันนี้อะไรนะอ๋อ ที่โดดร่มใช่ปะเราก็ต้องโดดร่มลงไปอ่ะ อันนี้คือเสร็จภารกิจแล้วใช่ปะเนี่ยอ๋อไปไปเสร็จภารกิจก็ไปเลยเลย ไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหฝากฟ้าอ้าวทำไมไม่โดดลงไปวะ เอาเฮ้ย ทำไมเราไม่โดดลงไปอ่ะ มันโดดลงไม่ได้เหรอ ได้โดดลงได้ไม่ใช่เหรอ โอ้โหแต่สูงอยู่นะเนี่ย กล้าโดดไหมเนี่ยเรา ไปสามสองหนึ่งลูกผู้ชายเกิดมาทีโดดลงไปเลยโอ้โห โอ้โห นี่ยังสายลับอ๋อ เกมบอลเนี่ยมันอะ โอ้แล้วก็ค่อยลงเลยแล้วค่อยๆลงอ่ากู <laughs> เป็นไงล่ะค่อยๆลงนะเราต้องค่อยๆลงอย่างนี้แหละอ๋อแล้วจะไปชนตึกทำพิธีอะไรวะเนี่ยจะเท่อยู่แล้ว กูต้องเริ่มโอ้โหกูต้องเริ่มใหม่เลย อ่าเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่วะโอ้โหกูยิงไม่โดนด้วย <laughs> เบียดเอ้ยเริ่มใหม่ จะลอยแล้วกู โอเคได้โดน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 หอตกหอตก ยังดีนะที่โดนให้กูอยู่ โอเคตาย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  ตัวอยู่ไหนวะโอ้แตกตายตายดิเออ คนดูบอกโอ้โหเมื่อไหร่พี่จะเล่นเสร็จครับเนี่ยภารกิจเนี่ย <laughs> โอเคแตกแตกแตกมามาเราไปหยิบร่มใช่ไหมแล้วก็โดดลงไป ไปโดดลงไป เอาสเต็ปที่เราเริ่มเรียนมา จากวัดเซาหลินลินลิน ข้าไม่พลาดเด็กเพราะข้าคือนักกระโดดร่มมือหนึ่ง ไปนี่ การโดดร่มมันจะไปยากอะไรใช่ป่ะ โอ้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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกยังรอดอยู่ ไม่เมื่อกี้ผมจะโชว์ให้ดูว่าการโดดร่มแบบธรรมดามันแบบมันไม่แบบมันเฉยเฉยเออ ไม่อยากคุยอ่ะ โอเคจัดการมาแล้วเว้ย มันตายไปแล้วเออรู้แล้ว โอเค ดีมากแฟรงกิน เจ้าคือมือปืนของข้านะ อ่าขอบคุณที่ไว้ใจนะเซเว่นอีเลฟเว่น ภารกิจต่อไปต้องทำเตี่ยอะไรวะเนี่ยพอแล้วนะภารกิจมือปืนนะ <laughs> เหมือนแต่แบบเออไม่ตั้งใจเล่นไหม ต่อไปต้องไปทำเตี่ยอะไรวะเนี่ย นี่สีเขียวๆคืออะไรวะคงไม่ใช่ภารกิจหลักแล้วมั้ง งั้นเราต้องโอ้โหเทเวอร์แล้ววะเนี่ย อ๋อต้องมาอ่า แต่เทเวอร์แม่งอยู่อีกไกลเลยนี่หว่า ใช่ปะ อ่าลองว่าไปหาเทเวอร์ดิ ทำเตี่ยอ๋อนี่เทเวอร์เข้ามาในเมืองแล้วโอเคใช้ได้อยู่ พี่แกทำอะไรอยู่วะ อ๋อกำลังอ๋อกำลังนอนเนี่ยโอ้โหบ้านพี่เกนก็หรูจริงๆเลย มีหมอนมีโซฟาเพียบพร้อม ไอ้ทำงานทำการเนี่ยแล้วเว้ยเพื่อน Let's go man งั้นเราก็เล่นต่อเลยเป็นเรื่องของเทเวอร์เลยกัน เทเวอร์นี่น่าจะเล่นง่ายอยู่เพราะว่าว่ามันมีอมตะไง อ้าวใครโทรมาวะเนี่ยเออสีเขียวครับเออสีเหลือง อ่ะใครน่ะฉันเองไง ฉันไม่ควรโทรมาหาคุณนะเพชรเชียร์เหรอ ไม่ได้โซ่เหรอว่าไงเฮ้ว่าไง เออ บายหรือเปล่าเออชัวร์ได้แน่นอน เออเพชรเชียร์ผมนี่คิดถึงคุณมากเลยนะ ตอนที่เราอยู่ด้วยกันมันเป็นอะไรที่ พิเศษมากเลยฉันต้องไปอะ ไปไหนอ่าผัวตามแล้ว อยากมีผัวไอ้คนหรือไงล่ะเพชรเชียร์โทรมานำเตี่ยเลยนะ อ่าไปทำภารกิจดีกว่าเว้ยเรื่องผู้หญิงไว้ทีหลังค่อยไปหาใหม่ก็ได้ ภารกิจเรารายชื่อเพชรเชียร์นะ เทเวอร์ก็ดูมีใจนะข้างหน้ามีเตี่ยอะไรวะนะ ด้วยพลังของฮีโร่ เออไอ้นั่นมันเออปล้นผมผมไปน่ะไอ้ไหนวะไอ้เนี่ยไอ้ที่เปิดประตูน่ะเหรอ เฮ้ยตำรวจมาแล้วเว้ยเฮ้ยไปปล้นได้ไงน่ะเฮ้ย เอามีอะไร จอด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 ดิจอดดิเฮ้ยจอดดิโอเคโอเคเฮ้ยเรามีอันนี้อยู่ sticky bomb sticky bomb เออโอ้โหไม่โอ้โหไม่แปลเร็วจังวะ จอดดิจอดดิจอดดิ จอดดิเฮ้ยจอดดิอ่ะดูดูผลงานครับเฮ้ยโอ้โหข้างหน้าแม่งมีรถตำรวจนี่มาคุณตำรวจคุณจับเขาหน่อย คุณจับเขาหน่อยครับคุณตำรวจใช่ปะอ๋อไม่ใช่รถตำรวจนี่มา แล้วเปิดดิครับรอเต้อะไรเออสวยงามมาก wonderful แตก นี่จะเป็นโจรแล้วเหรอ โอเคเงินเท่าไหร่โอ้โหห้าร้อยกูไม่คืนหรอกอ่ะ เก็บไว้ได้เองดีกว่า มันเอาไปใช้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเราเอาไปลงทุนไงใช่ปะ <laughs> ใช่ป่าวะเนี่ย มีตั้งล้านหนึ่งยังไม่เอาไปลงทุนเลย ไปแล้ว คุณไปหาใหม่เลยแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าการเป็นแบบ ผู้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยเราก็ต้องแบบการทำความดีเราก็ต้องหวังผลตอบแทนใช่ไหมเออเหมือนการลงทุนอะใช่ป่าวะ สอนอะไรวะเนี่ย ไปไปทำภารกิจต่อเลยดีกว่า จริงจังและจริงจัง จริงจังสังจริงอ่ะอ่าตั้งใจเล่นแล้วผมตั้งใจเล่นละเมื่อกี้แบบ warm เขาเรียกว่า warm ทำพลาดไปสามครั้งเรียกว่า warm นะ ผมจะไม่พลาดอีก เล่นเทเวอร์ไม่พลาดอยู่แล้วหรือเปล่าวะ <laughs> แต่อันนี้เราต้องไปทำเตี่ยอะไรวะคงไม่ใช่แบบงานสำคัญมั้งผมคิดว่า เป็นงานแบบเรื่อยเปื่อยอ่ะ เขาไม่ใช่งานปล้นมั้งเพราะว่าเราทั้งไปปล้นทั้งไปช่วยแบบพวกรัฐบาลทำงานมาแบบ จริงจังมาแล้วหลายรอบแล้วไง นี่ก็แบบชิวๆไง เขาเรียกว่าอะไร day off เออวันหยุดอะไรพวกเนี้ย หยุดการปล้นนะเออ พวกจงพวกโจรมันก็ต้องหยุดบ้างนะใครมาปล้นทุกวันวะ โอเคมา ออกกลับมาที่บ้านนะ safe house นี่ไม่ใช่บ้าน โอ้ยคิดถึงจังเลยพ่อหนุ่มอืมใครวะ ไปทำเตียอะไรมาวะเนี่ย ตลกมากนี่ที่ทักกันแบบเนี้ย นายไม่ใช่ญาติฉันนะเทเวอร์ฮะฉันนึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันสิ พอละนายช่วยแบ่งพานพังบ้านคนอื่นได้เปล่า นั่นมันใครกันวะฟอยไม่มีใครครับที่รักเป็นไปได้ไหมที่จะไปชุมเออขอเออขอกูเข้าไปหน่อยนะโถ โอ้ยฟลอยเออเฮ้ยได้ยินว่าไอ้ประชุมเนี่ยมันยอดข้ออ้างไอ้สารบึ้มอ่ะฮะขอเข้าไปนะนะออกไปเดี๋ยวนี้นะไอ้เว้ยโห เออได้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  ขอความร่วมมือในทีมหน่อยดิเว้ยเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ พวกเราผู้บริหารแล้วก็ พวกคอยกำกับทุกท่วงท่าอะไรไปจนถึงบังกะโลนะธุรกิจอะไรพวกเนี้ย เราต้องซ้อมกันหน่อยไม่ใช่เหรอฮะ นั่นแหละที่ฟอยเราชัดฟังเมื่อวานเนี่ย ตอนนี้เขากำลังจ้องเอ่อนั่นแหละของฉันน่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ฟังนะชีวิตที่เหลืออยู่ของฉันเนี่ย มันอยู่ที่นี่นะเว้ย พ่อเขาก็ไม่ใจดีกับฉันเลยเธอเฮ้ยใช่ไหม ฟังได้หรือเปล่าฉันรักเธอนะแล้วก็รักนายด้วยเหรอฟลอย ทำไมถึงทำกับฉันได้อะเธอเฮ้ยนะเอาวันจันทร์ถึงพฤหัสก็ได้จะเอาวันไหนล่ะเสาร์อาทิตย์ก็ด้วยเอาไปเด้ ฉันรู้ว่ามันไม่ปกติแต่ไอ้โลกนี่มันบ้าขึ้นทุกวันนะ พอแล้วไงไม่ใช่เหรอฮะ ฟังนะเดบราแล้วก็ฟอยด้วย แต่งงานกับฉันนะ ออกไปนะออกใส่หัวไปซะ นายก็ไปด้วยฟลอย บอกแล้วไง ฉันมีหน้าที่การงานนะฉันไม่ต้องการไอ้นี่ไอ้ไอ้แบบเออไอ้เวนเนี่ยเออใช่ป่ะเออนั่นแหละ นั่นแหละไงล่ะ ไอ้ต้องทำมาเป็นเก่งๆกังๆเลยฟอยเธอ ไอ้เวนเอ้ย นายมันไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยนะ บ๊อบพูดถูกเรื่องเธอ บ๊อบบ๊อบไหนวะสปอนบ๊อบปะ ออกไปซะพวกมึงตัวออกไปเลย ออกไปเลยเอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันชื่อเทเวอร์นะทีรักจ๋า ไงล่ะฮะไม่สนเตียแล้วล่ะตอนนี้ว่าจะชื่อเตียอะไรเทเวอร์เทวงเทเวอร์อะไรนะเออ ไม่กลัวใช่ป่ะเดี๋ยวกูจะโชว์ให้ดูมาเด้เออยิงปืนไปเลยบ๊อบสอนนะเว้ย ไอ้หอกบ๊อบ พวกนายเนี่ยมันเป็นมิตรเอาเสียเลยนะ ฉันอุตส่าห์ทำดีด้วยแล้วนะ อ่ะ ไงต่อวะ จะบอกได้เทเวอร์มาคนเดียวอ๋อเรียบร้อยสองตัว สงสัยแบบ ชงน้ำเฮลบอยกินนะครับ แล้วมันเลอะเสื้อ อ่าฮะน้ำเฮลบอยมันอร่อยจริงๆเลยนะ ทีหลังให้ชงจางๆนี่ใครบอกให้ชงเข้มวะ เจอเรียบร้อยหรือยัง เธอนี่สวยดีนะ ฉันควรไปทักทายสักหน่อยเฮ้ยอย่าเลย ไปวะ ไปเที่ยวกันหน่อยไหม ไปหาความสุขใส่ตัวดีกว่าเธอ เรียบร้อย กูยังไม่โดนจับใช่ไหมเนี่ย อ่าไปเที่ยวหน่อยรู้แล้วนะว่าจะต้องพาไปไหนฮะเดี๋ยวพี่พาไปเองไอ้น้องโอ้โหเจริญแล้วกูต้องเซ็นเซอร์ไปเนี่ยดูสถานที่ที่ไปดิ น่าจะขึ้นไปชวนจอยไม่ได้บ้านะ แต่รู้ว่าเธอเป็นคนที่เครียดๆนะไม่ละ เธอไม่น่าจะทำได้แล้วตอนนี้ฟอยคนเดียวเหรอฟอยจะไปเจอเราที่นั่นปาร์ตี้เหรอ ใช่แล้วใช่แล้วเออเออเทเวอร์ นายไปเปื้อนอะไรมาทำไมแดงทั้งตัว หรือว่าหรือว่าเป็นน้ำเฮลบอยปะใช่แล้วล่ะเฮลบอย ทำหกนะ ชงให้มันเข้มไปหน่อยอะ ใครๆก็ทำหกกันทั้งนั้นแหละใช่แล้ว ใครก็ทำหกนะเป็นครั้งแรกยังไงก็ต้องพังนะเด้อ อย่าชิมดิเว้ยเข้าใจไหม อย่าเรียกก็พอมันไม่ใช่อมยิ้มนะจะมาเรียนอ่ะเฮ้ อ๋อเมื่อปีที่แล้วเหรอเจ้าก็กำลังไปเออไปเลี้ยงกับเดซิเบลเหรอกับคุสโคนิกแล้วก็ แล้วนายก็ไปจอดกันที่แซนดี้ชอ เพื่อจะ เพื่อจะเออเล่นยาเนี่ยใช่ป่ะเออแล้วก็เมา แต่ตอนนั้นก็โดนทิ้งเหรอ แปลกใช่ไหมล่ะโอ้ยมองดูรถหน่อยด้วยโด เออนั่นแหละมันก็แปลกคนสุดท้ายเองอยู่กับพวกนายมันก็แปลกกันทั้งนั้นแหละแล้วจากนั้นก็หายตัวไปเลยโอ้เศร้าจังเลยนะ พวกเขาจากไปเพื่อนๆบางคนใช่หรือเปล่าตอนนี้อยากนายไหมไม่อยากอยู่กับเขาเหรอ คอนโดมันเละเธอไม่อยากเข้าไปอ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นายอยู่กับใครก็ไม่ได้ไงไม่ได้สักคนนอกจากฉันไงเอออ่ะสรุปจะชมตัวเองเหรอวะเนี่ย โอ้พูดไปตั้งนานคือเอาดีเข้าตัวอ่ะสุดยอดเลยเทเวอร์ นายทำดีมากเพื่อน นี่เดี๋ยวว่าคือพระเอก อ่าเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว แล้วจะมามาตอนกลางวันแสกๆเนี่ยนะนี่แหละเราถึงแล้ว คือแล้ว เฮ้ยฟอย ฟอยแล้วจะมาเจอแล้วที่เนี่ยนี่น่ะละคลับนะเว้ย เขาไม่น่าจะเข้ามาที่เนี่ยนะเขารักอพาร์ตเมนต์นะ ใช่ไหมล่ะเออมาเออมาสองคนก็ได้ ที่ไหนอ่ะ เออดื่มกันสักหน่อยดิ ที่นี่ไง ตอนนี้แหละ เออที่นี่อะไรไงกูต้องเซ็นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาละรู้ว่ามันจะแปลกๆนะแต่สไตล์พวกเรามันก็ต้องอย่างเงี้ยเฮ้สองคนอ่ะช่วยมาเออทำให้คนนี้มีความสุขหน่อยนะเออ อยากให้เขาได้พักแล้วสักหลายๆน้ำเลยก็เดียงเลยกินน้ำกินน้ำกันนะ อ่าทางนั้นแล้วเข้าไปประตูทางขวานะ อ่าทางนั้นเหรอเออขอบคุณเจ็ดสาวน้อย เดี๋ยวพี่เอาอะไรมาตอบแทนนะเงินเงินหมายถึงเงินว่าเขาทำงานดีไง พากันคิดอะไรกันอยู่อ่ะผมรู้ได้เถอะอยากดูว่าดิ เฮ้ย หายไปไหนกันหมดวะเนี่ย หุ้นส่วนของฉันนะ อ๋อ มีห้องลับในผับขับบาร์อะไรพวกนี้ด้วยวะ อ่ะแล้ว warp มาทำเตี่ยเลยนะ warp ไป warp มางงไปหมดแล้วนะ มา warp warp มาไมเคิลนะ ไมเคิลทำอะไรวะ กลับมาบ้านเฮ้ยเลสเตอร์ว่าเทเวอร์เขาเพิ่งโทรหาน่ะ เรื่อง The Big One น่ะคังยูดี้ครับนายรู้ไหมอ๋อฉันบอกว่าเราปล้นมันนะฮะอ่าแน่อยู่แล้วเหรอ ฉันรวมข้อมูลแล้วไปเจอนายที่เทเวอร์อยู่นะ เขาเทคโอเวอร์ภารกิจกลับวานิลายูนิคอร์นแล้วตกลงเอาข่าวแฟรงกินด้วยล่ะ อ๋อไปเจอกันที่บาร์นั่นเหรอ แต่เทเวอร์ไปก่อนแล้วใช่ปะ งั้นก็โอเค ดีเลย งั้นเราก็จบภารกิจไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ไว้กันต่อไว้เล่นกันต่อไปคลิปหน้าแล้วกัน โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้ามาเดี๋ยวตอนสเต็ปโอ้เราโดดเล่นน้ำกันหน่อยดีกว่า บ๊ายบายเจอกัน thank you ไปละ